เขากำลังก่อสร้างไม่สนใจ ก็บอกคำตอบก็ไม่รู้
จริงๆก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องอะไรเพราะว่าอยากฟังอาจารย์มากกว่าก็ มันเป็นเรื่องตลกครับทำทำ แม่ศรีเรือนเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับก็อยู่มาตั้งแต่คุณยายขายชามละหกบาท แต่ไม่กล้าทำแฟรนไชส์แต่ขยายสาขาเองได้มันเป็นเรื่องตลก เดี๋ยววันนี้เข้ามาอยู่ในสมาคมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเออจริงๆ แฟรนไชส์มันเหนื่อยน้อยไปครับ ก็เลยอยากเหนื่อยเองก็ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้ยินดีที่จะ เปิดโอกาสให้สมาคมมาจัดบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะสุขาภิบาลสามผมมีห้องสัมมนาทั้งหมดห้าห้องห้องห้องหนึ่งก็จุได้สองร้อยคน แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เดือนประมาณเดือนเมษาจะเปิดในคอนเซ็ปต์แบบที่วัยรุ่นเขาชอบทำกันก็คือร้าน ร้านอาหารเนี่ยมื้อเช้าก็ขายได้ มื้อกลางวันก็ขายได้ มื้อเย็นก็ขายได้ เดี๋ยวไปดูคอนเซ็ปต์ประมาณหนึ่งเมษายนนี้ที่ครัวแม่ศรีเรือนสุขาภิบาลสามครับเชิญอาจารย์นะครับขอบคุณครับ
คุณบอกได้ไหมว่า mood กับโทนของธุรกิจคุณคืออะไร แมคโดนัลล์มันมีตัว M Golden Arch ถูกป่ะอ่ามันมี Golden Arch ถ้าเป็นอ่า ถ้าเป็น เค เอฟ ซี มันมีอะไรคุณลุงถือไม้เท้าอยู่ไอ้ข้างหน้าร้าน คุณมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ามันเป็นคุณ มันเป็นคุณสีก็เหมือนกัน นี่คือคำว่าอะไร นี่มันคือคำว่า corporate identity เพราะงั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำถ้าคุณทำถ้าคุณจะทำแฟรนไชส์คุณต้องมี brand book คุณต้องบอกได้ว่าตกลงแล้วของฉันตัวหนังสือฟอนต์ที่ฉันใช้ ฉันจะใช้ฟอนต์อะไรจะจ้างเขาประดิษฐ์มาหรือจะใช้ฟอนต์อะไร นะครับ อย่างเช่น พี ที ที เขาไม่ให้เรียกเขาว่าปตทนะเขาให้เรียกของเขาว่า พี ที ที นะ หนังสือที่ออกจาก พี ที ที ทุกอันต้องใช้ฟอนต์ เขาอ่านว่าอะไรนะโบร โบอะไรผมผม จำไม่ได้แล้ว เออโบเรียอะไรเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ต้องไซส์มันก็ต้องสิบหก font size มันคือสิบหกนี่คือการบังคับเลยต่อไปถ้าเห็นนี่ก็คือรู้เลยว่ามันเป็นของฉันนะ นี่คือคำว่าแบรนด์ แบรนด์ เรารู้ไหมแบรนด์คืออะไร ไม่เป็นไรแบรนด์คือซุปไก่แบรนด์ใครเป็นคนพูดซุปไก่ แบรนด์คืออะไรครับแบรนด์
การการสร้างภาพจำของตัวตนของธุรกิจ
การสร้างภาพตัวตนของธุรกิจ
การสร้างภาพจำให้เกิดประสบการณ์กับผู้ใช้
โอเคแบรนด์คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเรา แบรนด์คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่น เขาเรียกว่า brand sense S E N C E brand sense อายตนะห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แบรนด์คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์